ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวทุกๆคน พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศแบบขบวนในต้อนรับผ้าป่ามาจากประเทศไทยพี่น้อง ตอนนี้ผ้าป่าก็ข้ามมาแล้วเนาะ ข้ามมาจากฝั่งไทยแล้ว มาฮอดในสะหวันแล้ว ใกล้สิฮอดหมู่บ้านแล้วพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังแบบแห่ต้อนรับเด้พี่น้อง ต้อนรับผ้าป่ามาจากประเทศไทยเนาะ บรรยากาศบ้านๆ พี่น้อง
สบายดีทุกท่านครับผม
ທຸງຊາດໄທກັບທຸງຊາດລາວພີ່น้อง ເພາະວ່າຜ້າປ່າมาจากไทยเนาะ ลาวไทยเฮาคือพี่น้องกันพี่น้อง ມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາຮອດບ້ານແລ້ວເນາະ. ຜ້າປ່າມາຈາກໄທ. ໃນມື້ແລງກໍຊິມີງານແບບງານພີ່ນ້ອງ ມີລຳວົງເນາະ.
สามัคคี จัดงาน หรือว่าจัดกองผ้าป่าเนาะ มาทอดถวายอยู่ที่วัดป่าบ้านไผ่ของพวกเฮา เพื่อจะได้นำปัจจุปัจจัยต่างๆ ที่ญาติโยมได้ประกอบส่วนมาหั้นไปສ້າງเนาะ ที่พวกเฮาได้ສ້າງ ที่พวกเฮายังบ่ทันสำเร็จเทื่อ ในขณะนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจนำเนาะ ใน ຜູ້ຕາງໜ້າໃຫ້ແກ່ບັນດາພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານ ຕາງໜ້າໃຫ້ແก่ບັນດາອອກຕົນຍາດໂຍມ ອາດຕະມາເອງກໍຂໍອະນຸໂມທະນາบุญ และก็ขอนิยมชมเชยนำบรรดาลูกหลาน และก็บรรดาออกตนญาติโยมที่ไปเดินทางไปทางไกลเนาะ ได้เกิดมีจิตใจใส่ศรัทธานำขบวนผ้าป่าเนาะ เอามาฮอดแล้วก็มาตั้งทางในเด้อ ก็มาตั้งที่บ่อนโต๊ะนี่ก็ได้ มาตั้งทางในนี่เลย เต้าโฮมกันอยู่นี่เบิดแหละ บ่ว่าจะเป็นต้นใดก็แล้วแต่เนาะ จัดแจงใส่ดีๆ เพื่อบ่ให้ลมพัดลมหยัง จัดแจงกันดูเนาะ ต้นมันอยากอ่อนแน่จักหน่อยนึง หนักเงินไหลเงินหลาย มันเป็นหนักต้นเงินอ่อนเนาะ มันหนักเงิน เอาก็ได้ เอาเชือกบ่ เอาเชือกผูกสองก็ได้เนาะ เชือกผูกสองคนก็ได้คือกัน บรรดาญาติโยมเฮาผู้ที่เดินทางร่วมมาในขบวนผ้าป่า ก็ขอให้เจริญพรเชิญเข้าทางบ่อนโต๊ะบ่อนเต็นท์โลดเด้อ คันว่า
พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิปิดคลิปแล้วเนาะ เพราะว่ารถแห่ผ้าป่าก็มาฮอดโรงเรียนพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าสิงานในโรงเรียนเนาะ ว่ามื้อแลงสิมีงาน มีรำวง มีหมอลำพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชม ฝากพี่น้องกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้นำเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ